ต่อไปเป็นการฝึกหัดเขียนอ่านคำสันสกฤตแบบง่ายๆนะครับซึ่งจะใช้พยัญชนะเดี่ยวประสมกับสระพยัญชนะเดี่ยวกับสระที่เราได้เรียนมาแล้วหวังว่าทุกท่านคงจะจดจําได้ก็จะมาใช้ในการเขียนคำสันสกฤตต่อไปนี้ครับคำแรกคือการิกาเขียนเป็นเทวนาครีดังนี้ เขียนทุกตัวอักษรก่อนแล้วค่อยขีดเส้นบนทีเดียวนะครับถ้าเป็นโรมันเขียนดังนี้นี่ก้ไก่สระอารอเรือสระอิก้ไก่สระอาอ่านว่าการิกาคำที่สอง วาจากะเทวดาคฤีเขียนดังนี้วหวนสระอาจอจานกอไก่กอไก่นี่มีสระผสมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขีดเส้นบนลากทีเดียวเลยส่วนตัวโรมันนะครับวาจากะตัววีก็คือวแหวน สระอาคิดข้างบนจอจานคือตัว C สระอะก็คือ A ก็ไก่คือตัว K บวกกับสระอะอ่านว่าวาจกะจะสังเกตเห็นว่าโรมันนั้นจะมีรูปสระปรากฏให้เห็นตลอดเวลานี่คือข้อดีนะครับคำที่3คือ สขีสอเสือขอไข่สระอีเขียนหมดแล้วก็ขีดเส้นบนลากทีเดียวพอเป็นตัวโรมันสอเสือก็คือตัว S สระอะคือตัว A ขอไข่คือตัว K กับตัว H ปรผสมกันเนี่ยนะครับนี่เรียกว่าคอไข่ใส่สระอีก็คือตัวไอที่มีขีดยาวๆข้างบนอ่านว่าสะขีคำต่อมาเซวะกะเขียนด้วยสอเสือสระเออยู่ข้างบนวอลแวนกอไก่ สระอะผสมกันแล้วขีดข้างบนอ่านว่าเสวะกะพอเป็นตัวโรมันก็เขียนสอเสือด้วยตัวเอสสระเอคือตัว E เนี่ยอ่านว่าเสนิวแหวนสระอะกอไก่สระอะ,ยะ,อ,ะอย่างนี้อ่านว่า เสวก,กะคำต่อมาเกสระกไก่ประสมสระเอสอเสือสระะก็คือสรอเรือสระก็คือระเสร็จแล้วขีดเส้นข้างบนพอเป็นตัวโรมันกไก่ก็ตัวเคสระเอ คือตัว e นี่นะครับสอสเสือคือตัว s สระ,ะคือตัว a ระก็คือรอเรือตามด้วยสระอ,าะอ่านว่าเกสระระวิวาระเขียนดังนี้รอเรือสระอิวอลแวนวอแแวนสระอา รอเรือเสร็จแล้วปิดข้างบนตัวโรมันเขียนเป็นรอเรือนะครับระวิวาระอ่านว่าระวิวาระเหมือนกันทั้งสแบบ คำถัดมาเขจระเขจระแปลว่าผู้เที่ยวไปในท้องฟ้าขอไข่สระเอจอจานรอเรือหลังจากนั้นก็ขี่ข้างบนพอเป็นตัวโรวมันก็ขอไข่ kh ผสมด้วยสระเอเขจจานจะนะครับแล้วก็ระอ่านว่าเขจะระต่อมากุเบระกุเบระก็คือเทา้ากุเวนเขียนเป็นก็ไก่สระอุ พอพานสระเอรอเรือรอเรือมีสระแล้วแล้วก็ขีดข้างบนกุเประเขียนเป็นโรมันก็ก็ไก่สระอุพอพานคือตัวบีนะครับสระเอรอเรือสระอะ อ่านว่ากูเบระเจาริกาเขียนเป็นเทวนาครีก็จอจานบวกกับสระเอาสระเอานี่ก็มีสองหนวดข้งบนเนี่ยสระอิอเรือก็ไก่สระอาขีดข้างบนครับ เจาริกาพอเป็นตัวโรมันก็เป็นจอจานก็คือตัว C สรรเอาก็คือ A กับ U นะครับอ่านว่าเอาเจาริก็ไก่ระอาอ่านว่าเจาริกาต่อไปเรามาเริ่มต้นที่อักษรโรมันนะครับ จทย์ของเราก็คืออ่านอักษรโรมันแล้วจะเขียนเป็นเทวนาครียางไรและอักษรไทยอย่างไรแล้วก็ฝึกตามนี้ครับคำแรกคือระสะเขียนดังนี้ครับรอเรือสอเสือเขียนแค่นี้ก็อ่านว่าราะสะตัวพยัญชนะที่ไม่มีวิรามก็คือพยัญชนะที่ประสมสะระเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเขียนเป็นอักษรไทยเราก็จะได้รูปเป็นรอเรือสอเสือแค่นี้ครับอ่านว่าระสะคําที่สองวาจาวอแหวนสระอาจอจานสระอาเสร็จแล้วขีดปิดข้างบน พอเป็นตัวอักษรไทยก็คือวอแหวนสระอาจอจานสระอาอ่านว่าวาจาจีวระจีวรน,นะครับจอจานสระอีวอแหวนรอเรือรอเรือนี่มีสระอแล้วเหมือนกันขีดเส้นบน จีวระอักษรไทยก็จีวระสุขะเขียนเป็นสอเสือสระอุขอไข่ขีดข้างบน อักษรไทยก็สอสเสือสระอุขอไขอ่านว่าสุขะกะระเขียนด้วยก็ไก่รอเรือขีดเส้นบนปิดพยัญชนะไทยก็ก็ไก่รอเรืออ่านว่ากะระ วิการะเขียนดังนี้สระอีวอร์แวนกอไก่สระอาลอลิงขีดปิดข้างบนอักษรไทยก็วอร์แวนสระอี ก็ไก่สระอาลอลิงอ่านว่าวิกาละเรขารอเรือสระเอขอไข่สระอาอักษรไทยก็สระเอ ปอเรือขอไข่สระอาอ่านว่าอะไรขาสุราเขียนด้วยสอเสือสระอุปอเรือสระอาขีปิดข้างบนอักษรไทยก็สอเสือสระอุ รอเรือสระอามานุสีมอมาสระอานอหนูสระอุสอรุสีสระอีปิดข้างบนอ่านว่ามา นุสีชอรุสีต่อไปเรามาเริ่มกันที่อักษรเทวนาคารีโดยจะเขียนเป็นอักษรโรมันและอักษรไทยตามนะครับคำแรกคือราชกุละ ชอช้างใช้ตัวเจราชกุละเขียนเป็นอักษรไทยราชกุละวิชิตะ ตัววีคือตัววอลแวนวิ v, ชอช้างคือตัวเจนะครับวิชิตะอักษรไทยวิ v, ชิตตะซึ่งบ้านเราก็เอามาใช้คำว่าวิชิตหรือแผลงมาเป็นพิชิต นิเกตะนะนอนหนูใช้ตัวเอ็นนิเกตนะาอักษรไทยก็นิเก ตะนัคำต่อมาวาตะโวแวนสระอาตอเตาสระอาอ่านว่าวาตะ นะลินีอักษอนไทยก็เขียนเป็นนะลิมี แบบนี้นะครับคำต่อไปชาตกะชอช้างชาตะ หรือชาดกนะครับถัดมาอ่านว่าอวตาระสระอะสังเกตเห็นว่าจะเป็นสระลอยนะครับเมื่อสระไม่ได้ไปผสมกับตัวพยัญชนะออกเสียงด้วยตัวเขาเองเขาจะเขียนเป็นสระลอยเราก็มาเขียนเป็นโรมันดังนี้ อะวะตาระเขียนเป็นอักษรไทยก็อะวะตาระก็คือคำว่าเอาวตารนั่นเองนะครับ อะติเรกสระก็ยังเป็นสระลอยนะครับแต่โรมันก็เขียนเป็นสระธรรมดาอะติเรกะจากสรไทยก็ใช้ตัวอ่างแทนอะอะ ติเรกะคำนี้พอเป็นไทยเราก็ใช้อดิเรกคำสุดท้ายนะครับอาวาสสะสระลอยคือสระอาวอแวน สระอาสอเสือสระอาเขียนเป็นไทยก็สระลอยมาเลยครับสระอาคงรูปไว้เพราะไม่ได้ผสมกับตัวพยัญชนะวอแแวนสระอาสอเสืออ่านว่าอาวาส ต่อไปเรามาเริ่มกันที่อักษรไทยคำแรกอ่านว่านาลิเกระเขียนเป็นเทวนาครีดังนี้น,นหนูสระอาลอลิงสระอิกอไก่สระเอรอเรือสระอขีดปิดข้างบน เียนเป็นโรมันตัวเอ็นคือตัวนอนหนูหนาลิเกระคำที่สองบัคกุระพอพาน กไก่สระอุลอลิงสระอะเียนเป็นโรมันพอพานเท่ากับตัวบีบะกุละจิระกาละ จอจานสระอรีอ่านว่าจิระคลเรือกาละขีดปิดข้างบนตัวโรมันจอจานคือตัวซีจิระกา ละนะักะเลขะอหนูขอไข่ลอลิงสระเอขอไข่ตัวโรมันณนะขะ เลขาจนารอเรือสระอะจอจานก็มีสระอะนอหนูสระอาขีดปิดบนเขียนเป็นโรมันรอเรือคือตัวอระ นาเลอกิกะเขียนด้วยลอลิงสระเอาก็าไก่สระอิก็ไก่สระอะปิดบนเขียนโรมันลอลิงสระเอา ก็ไก่สระอิก็ไก่สระอะอตีตกาละสระอะเป็นสระลอยตเต่าสระอีตเต่าก็ไก่สระอา ลอลิงตัวโรมันอะดีตะกาละโรจนะรอเรือสระโอ จอจานนอหนูตัวโรมันตัวอาเทกับรเรือสระโอท่กับโอจอจานสระอานอหนูสระอาร,ร,ราชนาวิกะรอเรือสระอา ชอช้างนอหนูสระอาตัวแหวนสระอีกอไก่ปิดข้างบนตัวโรมันราชะนา วิกะต่อไปเปลี่ยนมาเริ่มฝึกหัดที่ตัวอักษรเทวนาคารีคำแรกอ่านว่าปูชาเราเขียนแบบโรมันก่อนนะครับ ส่วนอักษรไทยก็เขียนด้วยปอปลาสระอูชอช้างสระอาอ่านว่าปูชาปะโยรัสะปะตุปอปลามีสระอายออยักมีสระโอ รอเรือมีสระอสอเสือมีสระออ่านว่าปะโยรสะเขียนเป็นอักษรไทยก็ปะโยระสะแบบนี้ครับ คำท,ที่สอ่านว่าปริทิวี v. สังเกตว่าปอปลาประสมกับสระริอ่านว่าปริเขียนเป็นโรมันดังนี้ปอปลาสระริอ่านว่าปริทอถุงตัวทีตัว H ก็คือทอถุงสระอี ปริทิวหวนสระอีอ่านว่าปริทวีพอเป็นอักษรไทยปอปลาประสมกับสระริต้องใส่จุดข้างหน้าเพื่อให้อ่านเป็นพยางเดียวว่าปริทอถุงสระอีพอแหวน สระอีอ่านว่าปริทีวีต่อไปพะลาพระพอพึ่งพอพึ่งก็คือตัว PH นี่แหละครับสระอะเข้าไปพะลาพระ ะพะะยันชนะไทยก็พอพึ่งพระลาหะละคำต่อมาอ่านว่าราชรัฐเขียนด้วยโรมันนะครับ ตัวอตัวเอก็คือราชะระถะักักษรไทยก็เขียนตรงตัว ว่าราชรัะตามนี้ครับ